สวัสดีเจ้าหญิงเซเลสทิเลีย
เฮ้ยใช่ที่ไหน
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่เอก
โอ้เจ้าหญิงโมอาน่า
เฮ้ยไม่ใช่
อืม เจ้าหญิงอะไรอ่ะเจ้าหญิงแอเรียล
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยถูกแล้ว
เอาละค่ะสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
โอ้โหหล่อมาก หล่อมากวันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Mermaid
Mermaid
Life โอ้โห
Life
ดูดิสวยมากๆเลยพี่เอกเป็นแบบ นายเงือกหรือนางเงือกอะ
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันตอนแรกมาเป็นเสื้อเกาะอก
โอ้โห
กว่าจะหาเปลี่ยนได้
โอ้เกมนี้แบบสวยมากๆเลยอ่ะไม่ได้เข้ามาเล่นตั้งนานเราสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วยนะซึ่งพี่ฝนกับพี่เอกเนี่ยก็ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมนะเราสามารถเข้ามาเปลี่ยนได้หมดเลยดูสิน่ารักมากๆเลยนะคะเราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าตาได้ด้วยนะเปลี่ยนทรงผมอะไรหมดได้ทุกอย่างเลยอ่ะแม้กระทั่งสีผมก็เปลี่ยนได้นะทุกคน
จริงๆมีเคราด้วยแต่พี่เอกไม่เอา
ใช่แบบน่ารักสวยมากๆค่ะพี่ฝนถูกใจถูกใจเกมนี้มากๆเลยอ่ะจริงๆ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่างๆในแมปนี้กันดีกว่าพี่เอก
อือหือโอ้โห
โอ้
เฮ้ย
เข้าไปแต่งตัวแป๊บเดียว
แต่งตัวแป๊บเดียวเงือกมาเต็มเลย
เออ เพื่อนมาเต็มเลยอ่ะ
โอ้สวัสดี
ก็สวัสดีทุกคนด้วย
สวัสดีทุกคนนะครับ ใครกันบ้างก็ไม่รู้เนาะ พี่ฝนไปไหนแล้วนี่
นี่ไงอยู่นี่ไงกำลังว่ายน้ำฉวัดเฉวียวอยู่เนี่ยดูดิ
เฉวียว <laughs> เราต้องไปที่ไหนอ่ะ
เออฉวัดเฉวียวโอ้โห ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวขอไปดูสถานที่ก่อนพี่เอกนำไปได้ไหมอ่ะพี่ฝนก็ไม่เคยเข้ามาเล่นน่ะนานๆนานๆเข้ามาทีนึงเห็นเขาบอกว่ามีร้านกาแฟมีโรงเรียนด้วยนะ
เอาพี่เอกก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยข้างบนพี่เอกเห็น Academy นี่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 ข้างบนข้างบนนี่มา
ไหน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  academy หรอ ไหนทางไหนเนี่ย
ใช่ทางนี้ทางนี้ Academy
academy ใช่ไหม
Sunset Academy โอ
อ๋อนี่ไง โอ้้ย
สวยสวย
สวยอ่ะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ Academy นะครับ
ใช่สวยมากเลยอ่ะ
เราจะต้องทำการ Enter กด E เพื่อเข้า โอเค
โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในดูโอ้โห
โหนี่โรงเรียนจริงเหรอ
โอ้นี่โรงเรียนอ่ะพี่เอกดูดิ
เฮ้ยมีคาเฟ่ด้วยอ่ะ
โอ้สวยมาก
โรงเรียนจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหอาหารแบบ น่ากินมากอ่ะโอ้โห
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อาหารแบบน่ากินมากพี่เอกพี่ฝน
เฮ้ยมีเฟรน เฟรนช์ฟรายมีคุกกี้
นะ พี่ฝนทนไม่ไหวแล้วขอแบบขอกินเลยได้ไหมอ่ะ
นะระหว่างทางเอาแฮมเบอร์เกอร์สักชิ้นแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยพี่เอกเขามีถาดอาหารไปหยิบถาดอาหารก่อน
เดี๋ยวหยิบทานอาหารด้วยเหรอ
ใช่ใช่หยิบถาดอาหารพี่ฝนเอาอะไรดีอ่ะ
อ๋อถาดเนี่ยเหรอ
เฮ้ยพี่ฝนขอกินในนี้ก่อนดีกว่าพี่ฝนชอบกินเค้ก
แล้วพี่ฝนเอาถาดตรงไหนเนี่ย
นี่ ตรงนั้นไงมีถาดอาหารอยู่แดงๆเห็นเปล่า ซ้ายมือ นั่นแหละ
อ๋อเนี่ยเหรอ
แล้วก็เอาคุกกี้ด้วย
โอเคมาฟึบ ร่อนไปร่อนมา
เอาอะไรอีกดีอ่ะ เอาเมื่อกี้เอาเค้กมาไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวก่อน ตอนเช้าตอนเช้านี่ขนมปังก่อนขนมปังขนมปัง
นี่เค้กก่อนเค้กก่อน แล้วก็พี่ฝนขอเป็นสลัดแล้วกัน
โอ้คนเยอะมาก
สลัดเอ้าทำไมได้เฟรนช์ฟรายมา
กดผิดเปล่าต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะถึงจะกด E ได้
โอเค เอาสลัดมาเรียบร้อยแล้ว
นี่แฮมเบอร์เกอร์ของหนักของหนัก แล้วก็เอาไอติมมาอันนึง
นี่ แล้วก็เอาอะไรดีอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไอติมนี่อันนี้มันคือคัพเค้กอ๋อไอติมอยู่นี่ไอติมอยู่นี่
เอาผลไม้มา ขอเลือกได้หนึ่งอย่าง
นี่
แล้วก็เอานี้มาละกันนี่
เอ้า อ๋อได้ผลไม้เหรอ
ได้แล้วนี่ได้แล้วพี่เอก พี่ฝนจะมานั่งกินแล้วนะ
โอเค
นี่ดูดิ ได้ถาดอาหารมาหนึ่งถาด
อืมก็น่าจะดีนะ
ใช่ อ้าว แล้วนั่งกินยังไงอะ แล้วกินยังไงต่อ <laughs> เหมือนกับว่ากินไม่ได้ป่ะ โอเค นั่งได้อย่างเดียว เดี๋ยวขอกินนี้กินยังไงอะ กินยังไงอะ อ๋อ กิน กินไม่ได้หรอ ให้นั่งเฉยๆหรอ ให้นั่งมองหรอ
คงมีมีแต่คำสั่งนั่งอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ มีแต่คำสั่งนั่งแบบไม่มีคำสั่งให้เรากินหรือเปล่า
อ๋ออาจจะยังไม่พัฒนา
โอเค
ก็ ใครรู้วิธีการรับประทานอาหารในนี้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ
น่ากินน่ะ อยากกินน่ะโอเค
โอเค
ไปพี่เอกเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อดีกว่า โอ้ อันนี้มีป้าย Art Gallery ว้าว โอ้โห สวยมาก
อ๋อนี่ไงเหล่านางเงือกที่
ใช่
อาจจะเป็นเซเลบนะประจำโรงเรียนในนี้หรือเปล่า
<laughs> ใช่ น่าจะเป็นแบบเซเลบอะไรอย่างเงี้ยเป็นดาวโรงเรียนอะไรประมาณนั้นเปล่า
อ๋อนี่ไง เขาเรียกว่าอะไรนะรุ่นพี่รุ่นพี่
เออ รุ่นพี่แบบสวยมากเลยอะแต่ละคน
นะ โอเค
เฮ้ย พี่ฝนก็สวยใช่ย่อยนะ ดูดิเห็นไหม น่ารัก
พี่ฝนฝั่งนี้มีรูปคนเดียวด้วยอ่ะนี่ครูใหญ่เปล่า
สงสัยเออ สงสัยจะเป็นครูใหญ่อะ
ใช่ไหมนี่ครูใหญ่เนาะ
ใช่ น่าจะเป็นครูใหญ่
น่าจะใช่แล้วเราไปทางไหนต่อไปทางนี้ใช่ไหม
นี่นี่นี่ทางนี้มีประตูอะไรไม่รู้อ่ะพี่เอก
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปดูก่อน อุ้ย เฮ้ย เราออกมาข้างนอกอ่ะ
อ้าวเป็นประตูหลังโรงเรียนดิไม่เอาดิ
เออมันประตูหลังโรงเรียนอ่ะ
ยังไม่ทันได้เข้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่
ไปใหม่เข้าไปใหม่ บอกแล้วต้องตรงไปนี่ไงต้องตรงไปนี่ไงอุ้ยเข้ามาเลยอ่ะ
ทางไหนอะ ตรงไปทางนี้หรอ
เฮ้ยพี่เอกเข้ามา
ห้องอะไรอะ
เข้ามาข้างหลังเป็นแฟชั่น
อ๋อ เป็นชั้นเรียนแฟชั่นเหรอ
เออพี่ฝนพี่เอกเข้ามาในแฟชั่นด้วยเฮ้ยมีถ่ายด้วยนะมี green screen ด้วยอ่ะ
ไหน
นี่มี green screen ด้วยเอ้ย
อ๋อเนี่ยเหรอโอ้ยน่ารักเอ้
ว่าแต่ว่าพี่เอกเป็นตัวสีเขียวอ่ะมันก็ตัดไม่ได้ดิ
ยโอ้ย <laughs> โอ้ย น่ารักอ่ะ
ไม่ได้ต้องไปฉากขาว
โอ้ย น่ารักอ่ะ
มาถึงแล้วเปิดไฟเอ้ยนี่ฉากขาวใช้ได้โอ้โหเท่
โอ้ยน่ารัก ฮะ โอ้ เปิดไฟตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
เออใคร
เอาใครไปเล่นไฟ
ใครไปเล่นไฟ <laughs> ไม่ <laughs> เป็นไฟเทค <laughs> โอ้ยปวดตา
โอ้ย โอ้ย เพื่อนเล่นไฟ โอ้ยไม่ไหว
เฮ้ยตรงนี้มีมีหุ่นด้วยหุ่นทำเสื้อผ้านี่ไงชั้นเรียนแฟชั่นนะ
ไม่ไหว อ๋อมีหุ่นทำเสื้อผ้าใช่ไหม
โอ้เท่เลย
ชั้นเรียนแฟชั่นใช่ไหม เออ อย่างเท่เลยอ่ะ
เวลาเคลื่อนไหวตัวนี่สวิงสวายน่าดูเลยอ่ะ
ใช่ สวิงสวายมาก เป็นแบบเหมือนปลาจริงๆอ่ะทุกคน
เฮ้ย พี่ฝน
ฮะ
นี่เพื่อนเราใช่ไหม เนี่ยใส่สีดำมาเลยอะ
อุ้ยโอ้โหเพื่อนแสบตามากเลยเดี๋ยวก่อน
dark มาเลย
เออมาแบบสาย dark เลยเพื่อนแต่ละคนแบบแต่งตัวแบบสวยนะ
จัดเต็มมาทางนั้น
เออจัดเต็มมากันเลยปะเดี๋ยวไปกันต่อ
ข้างล่างมีอะไรอีกไหมอ่ะ
นี่มันข้างนอกแล้วเปล่า
เราต้องกลับเข้าประตู
นี่นี่ทางนี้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 พี่เอก
ทางนู้นเหรอ ทางนู้นมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิมันเหมือนกับว่ามี
เฮ้ยมีอันนี้ด้วยนะ
ทางให้เข้าไปอ่ะ
มีกระบองเพชรด้วยนะ เอาไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนเข้าไปดูข้างในก่อนดีกว่า
พี่เอกสงสัยอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกฉันเรียนวิทยาศาสตร์
เหรอ พี่เอกเอากระบองเพชรมาฝาก
เอากระบองเพชรมาทำไม
เจอ นี่ไงพี่เอกเจอ เจอกระบองเพชรมา
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ใครเอามั่งอ่ะ
เฮ้ยมันถือมาได้ด้วยเหรอ
เออไปกดกดโฮมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อถือมาได้เหรอ
เดี๋ยวพี่เอกจะลองใช้กล้องส่องทางไกลดูนะ
ใช้ได้เหรอ
ไม่รู้ดิมันนั่งเฉยๆอ่ะ
ใช้ได้ไหม
เฮ้ยอยากใช้อ่ะ ทำไมอ่ะ
เออ
อยากใช้อ่ะ อยากแบบมี
อยากใช้กล้องส่องทางไกลอ่ะ
เนี่ยอยากเอาเฉือนไอ้เนี่ยแล้วก็มาส่องดูอ่ะ
โอ๊ยพี่ฝนติดโอ๊ยช่วยด้วยทุกคนติด
อืม โอ้ไม่เลยไม่รู้จะทำอะไรเลย
ติด โอ๊ยพี่เอกพี่ฝนติดโอ้โห
อุ้ยลอยขึ้นมาข้างบนแน่
กว่าจะออกมาได้ กว่าจะออกมาได้ โอเคเดี๋ยวไปดูชั้นเรียนต่อ
โอ้นี่ไงนี่ไง ต้นไม้จีนแล้วก็แสงแดด อาหาร โอ้อย่างเงี้ยเหรอ
ออกมาข้างนอกแล้วนะพี่เอก
ยังไงพี่เอกก็ออกมาแล้ว หมดแล้วเหรอ
น่าจะหมดแล้วล่ะเป็นชั้นเรียนคลาสเรียนในโรงเรียนอะไรประมาณนั้นอะ
โอ้ นี่นี่ laboratory อยู่นี่
ฮะ library เหรอ
ห้องสมุด ใช่ไหมเอาไม่ใช่
เอาไปดูห้องสมุดบ้าง
ไม่ใช่ laboratory เป็น library นะครับ
โอ้นี่ห้องสมุด
ใช่ ถ้า laboratory นี่ไม่ใช่
ห้องสมุดแบบใหญ่มาก
โอ้ มีสมุด พี่ฝน
ฮะ
พี่เอกมีเรื่องจะถามอะสงสงสัยมานานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ว่า เรื่องอะไรอ่ะ
ว่าทำไมในห้องสมุดมันถึงมีแต่หนังสืออะ
เออเนอะ
มีใครสงสัยบ้างปะ
เออมีแต่หนังสือเนอะไม่อยากก็มีสมุด
อืม ดูดิ หนังสือเต็มไปหมดเลยอะ
ทำไมเขาถึงไม่เรียกว่าห้องหนังสืออ่ะ
เออ ทำไมไม่เรียกห้องหนังสือให้มันรู้แล้วรู้รอดไป
เออ ใช่ไปดูห้องอื่นกันต่อดีกว่าโอ้คนนี้แบบแต่งตัวมาสวยอ่ะ
อื
จัดเต็มเลยอ่ะดูดิดูดิโอ้ดูเพื่อนแต่ละตัวแต่ละคนสิไม่ใช่แต่แต่ละตัว
ม หางเขียว
แต่ละคนใช่ไหมสวิงสวายกันมาก
ใช่ ออกมาแล้ว
ฮึบ
โอ้
โอ้
เริ่มมากันหลายคนแล้ว
นางเงือกมากันเต็มเลยอุ
พี่ฝน
้
พี่ฝน
ยฮะ
คนนี้หน้าคุ้นๆแฮะ อ๋อ สายป่าน
คนไหน
สายป่าน สายป่านมาช้าวันเนี้ย
โอเควันนี้มากันช้าแบบนางเงือกแบบเหล่านางเงือกแบบสวยมาก
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะอ๋ออันนี้เป็นแบบ
แสดงว่ามันมันต้องเอาไป เพียงนะ คิดว่าน่าจะต้องเอาไปวิจัยได้แน่เลยเนี่ย ดูดิ
พี่เอกตรงนี้มีแบบที่เลี้ยงสัตว์ด้วยอ่ะ
หรือว่าเอาไปเลี้ยงสัตว์
เนี่ย
เฮ้ย นี่มันที่นอน
เออมันเป็นที่นอนของสัตว์เลี้ยงไงเป็นเป็นเพชรเนี่ยใช่ไหม
นี่ไง pet sleep แล้วก็มีอาหารตรงนี้แล้วเราจะไปหาเพชรที่ไหนอ่ะ
เออเพชรสลีปมีอาหารด้วยอ่ะ ไม่รู้ดิเดี๋ยวขอขอว่ายไปดูดีกว่า
โห สวยมากเลยนะ
เฮ้ยพี่เอกมาทางนี้เร็ว ฝั่งนู้นมีสปา
เฮ้ย มันสวยมากเลยอ่ะ
ใช่สวยมากมาทางนี้เร็ว
ทำไมพี่เอกต้องว่ายกระดึบกระดึบกระดึบอย่างเงี้ย อ๋อ สปาน่ะเหรอ
ใช่ใช่มีสปา
โอเค go to spa พอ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  ดู <laughs> ดูว่า
เฮ้ยพี่เอกมีชั้นเรียนด้วยอ่ะ
ฉันเรียนไหน
มีชั้นเรียนข้างบนอ่ะให้เราเข้าอ่ะจะเข้าไปไหมอ่ะ แต่ในนี้มีสปานะ
นี่ อ๋อเราอยู่ในแอเรียลพลาซ่า
ใช่ อยู่ในสปาตอนเนี้ย
อ๋อสปาเหรอ
เออมีสปาเฮ้ยตรงนี้มีอะไรให้กินด้วยล่ะ
เฮ้ยน้ำปั่น
มีน้ำผลไม้ปั่นหรือเปล่า
พี่อยากกินน้ำโคล่านะ
เดี๋ยวขอหยิบแก้วก่อน
ไม่มีอ่ะ
หยิบแก้วยังไงอ่ะ
แก้วอยู่ไหน
แก้วอันนี้ไง
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
ฮะ
คนนี้ใครเนี่ยผมแกะเนี่ย
คนไหนอ่ะ
คิตตี้
โอ้นางเงือกมาใหม่กันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ
เฮ้ยใน้นี้มีสปาเดี๋ยวขอลงไปดูก่อน
อันนี้เขาไว้ทำอะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ยเรานั่งในน้ำในอ่างอาบน้ำสปาได้ด้วย
เออ นี่คือเขาเรียกนะ
เฮ้ยโอ้
อ่างจากุซซี่เงือก
เออดูดิอุ้ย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 นางเงือกเต็มเลยโอ้
โอ้
โห โหเพียกดูดินางเงือกสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
แล้วมีพี่เอกเป็นนายเงือกอยู่ตัวเดียว
เนี่ย โห โหสวยอะดูดิสวย อย่างสวยสวิงสวายกันเต็มเลย <laughs> โอ้โอ้อย่างเท่เฮ้ยทางนี้อะไรอะมีที่เปิดปิดสวิตช์อะไรไม่รู้อะ
อืม เออ
เฮ้ยอันนี้เป็นอ่างอะไรอะ
ไหน
อ่างบ่อเขียวๆอะ อ่างเขียวอะอ่างไอ้นี่แน่เลยอะสาหร่าย
สาหร่ายสไปรูลิน่าเหรอ
เออสาหร่ายสไปรูริน่าโหนางเงือกสวยมากแต่ละคน
แล้วทำไม แล้วทำไมของพี่เอกมันลงไปแช่อยู่แค่เนี้ย
แต่ละคนสวยมากเลยอะจริงๆพี่เอก
ฮึบ
แล้วเขามีปีกกันด้วยนะโอ้คนนี้มาแบบจัดเต็มมากเลยมีมวงมีหมวกด้วยอะ มีหมวกมาด้วย
อืมพี่เอกไม่ได้ไม่ได้ใส่หมวกอ่ะ
มีมงกุฎด้วย เออสวยสวยสวย
มันมันหนักหนักอ่ะ
ตรงนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้นี่ไงเตียงสปา
อ๋อเตียงสปานี่ไงพี่เอกพี่ฝนพอกหน้าแล้ว
พอกหน้าเถอะ
เออนี่ไงนี่ไง
เอ้า
พอกหน้าแล้ว
เฮ้ยพี่เอกแค่วิ่งผ่านเอง
พอกหน้าแล้ว
หน้าดำเลยอ่ะ
เอ้ยพอกหน้าแล้วดูดิโห หน้าชาโค ดูดิหน้าชาโคแล้วก็ลงไปนอน
โอเค ตอนนี้เราก็ทำการพอกหน้าแล้วนะครับเราก็กำลังที่จะรอให้หน้าแห้งเนี่ย
นอนที่สปานี้ป่ะ นี่ไง
การมาร์กหน้ารอบนี้นะครับ
มามาร์กหน้า
เอ้ยเดี๋ยวมีคนมาร์กหน้าด้วยนี่ด้วยแตงกวา
นี่ไงชาโค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มีแบบ
แตงกวา
มาร์กหน้าสปานี่ไงนี่ไงนี่ไง
<laughs> ฮะ พี่เอกว่าพี่เอกเคยเห็นแม่พี่เอกทำอย่างเงี้ย ตกใจเลยอ่ะ เปิดประตูออกมาตอนกลางคืนอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเปิดออกมาปัง
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจ
โอ้มาร์กหน้า
เอ้ยแล้วนี่คือมีถึงมีเทียนด้วยอ่ะ
โอ้ ยังสวยเฮ้ยแล้วเอาออกยังไงอะพี่เอก
ออกไงอ่ะต้องไปล้างอะไรหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงเอาผ้าเช็ดเปล่า ฮะ เอาผ้าเช็ดไหม
ไม่เห็นมีเลย
ออกไม่ได้ ฮะต้องไปล้างหน้าตรงไหนเนี่ยทุกคน
ต้องไปล้างในสระหรือเปล่า ข้างๆนี่เขาทำอะไรได้เนี่ย นี่ก็เป็นสปาเหมือนกัน โอ้ มันสปาเยอะไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อมันเป็นสปาเยอะแยะ
เป็นสปาเยอะแยะเลย พี่เอกลงน้ำมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างหน้าก็ไม่ได้
Apple Oil
ทำไงดี
Apple Oil อะไรเนี่ยมาสมาร์กหน้าอ๋อแล้วล้างหน้ายังไงเนี่ยทุกคน แย่แล้วล้างหน้าไม่ได้
ล้างหน้าไงเนี่ย
เฮ้ยล้างหน้าไม่ได้อ่ะดูดิกลายเป็นแตงกวา
กลายเป็นแตงกวาตีม โอ้นี่ อันนี้หนักกว่าอีก เขาพอกอะไรไปทำไมเขียวขนาดนี้
นั่นแหละ กลายเป็นแตงกวาปึ๊บโอเค
มีตรงอื่นอีกไหมเนี่ย แต่ว่าเราเราจะออกไปทั้งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ดิ เราก็คงต้องออกไปทั้งอย่างนี้อ่ะทำไงอ่ะเอาออกไม่ได้อ่ะเอาหน้าออกไม่ได้อ่ะปาไปกันต่อดีกว่าพี่เอกไปฝั่งนู้นกันต่อดีกว่า
เราเคลียร์หน้าก็ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ดิเคลียร์ไม่ได้มั้ง
เท่เลย
โอเคไปต่อ
เท่เลยอ่ะ ดู
Area Plaza นี้คืออะไรอ่ะพี่เอกอันนี้คือซาลอนน่ะตรงนี้มีซาลอนด้วย
เออ เป็นพรีเมียมเหรอ
เข้าไปยังอ่ะ
พี่เอกเข้ามาแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวเข้าไปดูในซาลอนข้างในดีกว่าโอ้
เอ่อ ตอนนี้เราก็
โหเฮ้ยตอนนี้เราแบบ
อ๋อเราสามารถเลือกทำสีผมได้นะครับ
อ๋อทำสีผมได้นี่ไงอุ้ยสวยโหสวยมากโอ้โหเฮ้ยมีแบบเป็นสีเรนโบว์ด้วยอ่ะ
พี่เอกเอาสีนี้แหละ
โหสวยเลยอ่ะ
อ่า ออก โอ้ ร้อยห้าสิบเหรียญ <laughs> อ๋อ มันคือพรีเมียมนั่นเองนะครับ
โหสวยสวยจริง
โอเค ไม่มีตังก็นั่งรออยู่ข้างๆไปก่อนแล้วกันนะ ข้างบนมีตู้กระจกด้วย
สวยสวย
โห พี่ฝนดูดิ
อ๋อ ถ้าอยากจะได้ต้องแบบร้อยห้าสิบเหรียญ
ตรงนี้ ใช่ โห มีแบบทำนั่งทำหน้าอย่างเงี้ย
ตรงไหนทำหน้า
ข้างบน ข้างบนนี่ก็
ไปทางไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างบน แต่ว่าก็เสียตังค์อยู่ดีนะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เพราะว่าไม่มีตังค์
มีแบบแต่งหน้าเขามีตัวอย่างให้เราดูไงใช่ไหม
ใช่ พี่เอกจะทำไงกันหน้าพี่เอกดีเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออเกิดอะไรขึ้นน่ะฮะ
เอ้ย แต่หน้าเรายังปกติอยู่นะ
ฮะเดี๋ยวขอ reset ได้ไหม reset ดีกว่า
รีเซ็ตแล้วจะหายเหรอ
หายไหมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอ reset หน่อย
อ้าวพี่เอกกลับมาแล้วเนี่ยแค่แค่กดเข้าไปในหน้า
เอากลับมาแล้วเหรอ อ๋อกดเข้าไปในหน้าปกติใช่ไหม
ปกติ ใช่ แล้วก็ออกมาตอนนี้
เดี๋ยวนะพี่ฝนไอ้นี่ละแป๊บนึงเข้าไปในหน้าเรานะ
อือฮึ
อ่ะโอเคเราก็ออกมาใช่ป่ะ
ใช่ พี่เอกไปรอ
อ่ะหายแล้ว
ไปรอข้างนอกนะพี่เอกเวียนหัว
โอเคหายแล้วไปรอไหนอ่ะ
นี่รอข้างหน้า เดี๋ยวพี่เอกส่องดูก่อนดิ
ไปข้างหน้าแล้วเหรอ
โอ้ อันนู้นอะไรอ่ะ คารอคาเฟ่อยู่ทางนู้นนะ
คาเฟ่เหรอ
น่ะคาเฟ่
ไปที่คาเฟ่ใช่ไหม
ใช่นี่ไง
โอเคเดี๋ยวไปที่คาเฟ่
คารอคาเฟ่ปุ๊บพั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 บโอ้โห นี่ดูว่าย
โอ้โอ้ เข้ามาข้างในแล้วแบบอย่างสวยเลย
โอ้หรูหราหรูหรา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยนี่สั่งได้มีออเดอร์นี่ไง
โอ้ มีออเดอร์
light roast oat milk chocolate drizzle โอ้โห
เอาอะไรอ่ะ เอาอะไรดีอ่ะ
เลือกไม่ถูกเลยอะ
เลือกไม่ถูกอ่ะ
อะไรเนี่ย medium roast almond milk dark roast almond milk
เอาเป็น dark roast คืออะไรอ่ะพี่เอก
น่าจะเป็นกาแฟดำเปล่า
พี่ฝนอยากได้เป็นนมละกันเอาเป็นนี้ดีกว่า
นมเหรอ
นมอันนี้ก็แล้วกันสองศูนย์สี่
นม นมก็ต้องมีต้องมี milk medium roast
โอเค เป็น สองศูนย์สี่ แล้วสั่งตรงไหนเนี่ย
พี่เอกเอาสองศูนย์ห้านะ
สองศูนย์สี่นี่ไง
อ้าว แล้วมันมันแตะไม่ได้เหรอโอเค
นี่ไงให้มาหยิบที่แก้วก่อนใช่ไหม แล้วก็ให้เราไปเติมตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง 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 อ๋อ นี่ไง เขาจะมีเป็นแบบขวดโหลให้เรา นี่ไงพี่เอกดูดิ เป็นขวดโหลให้เราผสมเอง
ไหนอะ
พี่ฝนเอาเป็นแบบอันนี้ก็แล้วกันซอยมิ้ว นี่
แล้วนี่คืออะไรอะน้ำผึ้งเหรอ
นี่ไง
ตรงนี้เป็นน้ำผึ้งอะ
โอ้ยดูเหมือนว่าจะยังกดไม่ได้เปล่า
นี่ไม่ใช่นี่คาราเมล
ยังกดไม่ได้เปล่าพี่เอก
ต้องไปเอากาแฟมาก่อนวะนี่ไงกาแฟ
ต้องไปเอาน้ำร้อนมาก่อนเปล่า
นี่ไงต้มกาแฟนี่ไง อันนี้คือ light roast เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ make medium roast เพียงเอาธรรมดาแล้วกัน นี่ใส่เข้าไปนี่ไงเขากำลังต้มให้อยู่
อ๋อเขากำลังต้มให้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นี่ไงใส่เข้าไปแล้วโอเค
นี่พี่เอกก็จะได้มาแล้วนี่ต่อไปพี่เอกก็ไปเติม
พี่ฝนเอา light roast แล้วก
oat milk
็ ไปเติมอันนี้ ไปเติมอันนี้ดีกว่า
almond milk
นมถั่วเหลือง
เออพี่เอกเอา oat milk ดีกว่า เติม oat milk เข้าไปเสร็จปุ๊บ
เติมแล้ว
ตรงนี้วานิลาคาราเมล
แล้วก็มาเติมอะไรต่อ วานิลา
คาราเมลอันนี้อะไรอะ
เอาวานิลาปึ๊บ
อะไรอะ
ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็มาเติมอะไรเนี่ย วิปครีมเหรอ
มันมีให้เลือกหลายอย่างอะ
โอเคใส่วิปครีมให้ด้วย เฮ้ย น่ากิน อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอะโอ้ยช็อกโกแลตนี่พี่เอกจะเอาช็อกโกแลต
ซินนามอน ใส่ cinnamon ด้วย แล้วก็อะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไรอะคาราเมลไม่เอา
อันนี้คาราเมล พี่ฝนเอาคาราเมลมาแล้ว อุ้ยได้แล้ว
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตดิซซี่นี่
ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินก่อน
cinnamon อะไรอะวิปครีมเอาสักหน่อยแล้วกันฟึบ
ไปหาที่นั่งกินตรงไหนได้เนี่ย
นี่พี่เอกได้ออกมาเป็นลาเต้แหละ
พี่ฝนได้ออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้
มันจะมีชื่อบอกข้างบน
<laughs> มีชื่อบอกเหรอ
ใช่ถ้าพี่พี่ฝนผสมมั่วมันก็จะไม่ได้ไอ้นี่ไง
โอเค จริงเหรอพี่ส้ม
ใช่ไหมล่ะ
พี่ฝนผสมมั่วเหรอ เออ แต่ก็ออกมาแบบดูน่ากินดีนะ ดูดิ
อ้าวอันไหนอ่ะเอาแบบที่ชอบที่ชอบอะอยู่ไหนเนี่ย
น่ากินมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเต็มเลยเพื่อน เพื่อน เพื่อนเต็มเลยอ่ะ เรามองไม่เห็นตัวเองนี่ไง
เอ้ยทำไมเขาไม่ต้องใส่เกาะก็ได้อ่ะแล้วพี่เอกใส่เกาะมาทำไม
ได้กินแล้ว ได้กินแล้วดูดิ พี่เอกก็ถอดออกสิ ถอดเกราะออก นี่ไง น่ากินมาก
อยู่ไหนเนี่ย
เอ้ย น่ากิน
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ complete order
Complete order กด E สิต้องจ่ายตังค์ว่ะเออต้องจ่ายตังค์ป่ะ
เออพี่กด E แล้ว ไม่ต้องอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเหมือนเราทำแล้วก็
ไม่ใช่มัน เออเหมือนกับเราทำแล้วก็ให้ลูกค้าใช่ไหม
เออ
เออโอเคกินไปด้วยแล้วก็ให้ลูกค้าไปด้วย
ซึ่ง ซึ่งลูกค้าก็คือเราเองนั่นเอง จริงเหรอ
เอ้ยน่ารักมากอ่ะพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
จริงเหรอ พี่เอกจะลองเอาเกาะอกออก
เอาเกราะออกเหรอ
เออ
เออพี่ฝนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรได้มั่งเนี่ยเดี๋ยวขอใส่
เอาออกเออ เอาออกดีกว่าพี่
ใส่มงกุฎ
พี่เอกว่ามันอึดอัด
ใส่มงกุฎแบบเพื่อนมั่งได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูซินี่ไงมันมีแบบน่ารักน่ารักอยู่
<laughs>
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
อ๋อ ใส่หัวเหรอ
เออน่ารักอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงอุ๊ยอันนี้ไม่แบบโหเป็นดอกไม้น่ารักอ่ะขอเปลี่ยนนิดนึงมีอะไรอีกไหมอ๋อมีเป็นแบบเจ้าหญิงก็มีพี่เอกเป็นมงกุฎเจ้าหญิงก็มีดูดิน่ารักอ่ะโอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วพี่เอกจะใส่มงอะไรได้อะ
พี่ฝนเอาเป็นดอกไม้ดีกว่าเล็กๆน่ารักกระทัดรัดดีดอกไม้แค่นี้แหละน่ารักเรา
เนี่ยเหรอ
เออมันมีแบบให้เราใส่
ใส่ ใส่มันก็แปลกๆอะนะ
น่ารักน่ารักน่ารักอยู่มีสร้อยคอด้วยนะสร้อยคอมันใหญ่เกินไปอ่ะ
มีแต่อะไรแปลกๆอะพี่เอกว่าถ้าพี่เอกใส่เข้าไปมันต้องแปลกแน่ไง แปลกจริงด้วย อืม
สร้อยคอใหญ่เกินไปพี่ฝนเอาเป็นแค่นี้ก็แล้วกันอ๋ออันนี้มีอ๋อมีปีกด้วยเหรอเออนี่ไงมีปีกด้วยทุกคนเออน่ารักดี
อืม
น่ารักมากอันนี้เป็นครีบหลังครีบหลังเราไม่ใส่ดีกว่าโอเค <laughs> พี่พี่ฝนไปเปลี่ยนแล้วนี่พี่ฝนมีอันนี้มาใหม่เป็นดอกไม้น่ารักมากน่ารักมากพี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ยโหยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอ
อยู่ข้างในนั่นแหละก็เห็นเขาแต่งกันก็เลยจะแต่งมั้ง
โห ดูแบบเท่มากเลยอะพี่เอกเท่มากเลยอะ
เอานี้แล้วกัน
โอ้เท่สุดยอดเลยอะ
ไอแอมมากวาง
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูข้างหน้าดีกว่าเดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่ามีอะไรให้เล่นอีก
นะ เป็นกวางละ อืม ออกก็เหรอ
เฮ้ยอันนี้มีอะไรอะฟินช็อปเหรอเฮ้ยเป็นรูปอันนี้ด้วยเป็นรูปหางนางเงือกอะพี่เอก
ใช่ ก็ฟินมันคือหางอะ
จริงเหรอ
เข้าเลยนะ
เออเข้าไปดูเข้าไปดู
เฮ้ย อันนี้คือ
อุ้ยสวย
อันนี้คือหางพิเศษเหรอ
เออเป็นหางพิเศษอะ
ราคาเก้าร้อย
เอออันนี้เป็นหางพิเศษแบบใหญ่ใหญ่โตใหญ่โตโออาอันนี้คืออะไรโอ้โหไม่ไหว
นี่นี่ชายน้ำชายน้ำ
น่าจะเป็นเพชร เป็นชายน้ำเหรอ
ชายน้ำด้านข้าง
อุ้ยพี่เอกเป็นอะไรเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อย
เรียกเป็นกวาง
ไหนเป็นกวางเหรอ
กวางเลนเดียว
เออน่ารักน่ารักอยู่โอเค
เฮ้ยข้างล่างมีอะไรด้วยพี่ฝน
ไหน
นี่ไง ห้องลองเสื้อเหรอ เจ้าว่าเป็นห้องลองเสื้อนี่ไง
ข้างล่างหน้าเหรอ
ปั๊บ อืม
อ๋อ เป็นห้องลองเสื้อใช่ไหม เออ
เอาไว้ลองเสื้อ
เสื้อผ้าสวยดีนะ โอ้โห
โอเคในวันนี้
พี่เอก โอ้โห พี่เอกทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห หล่อมากเลยอะคุณพี่ฝนก็สวย
อ้าว น้องข้างๆลืมเอาไอ้นี่ออกอะแตงกวา
เอาแตงกวาออกไม่ได้เหรอ เฮ้ยพี่เอกมันมีคลาสอะไรมา
เออ
เดี๋ยวพี่ฝนขอไปดูดีกว่า ปึ๊บ ไปแล้ว นี่ไง เรามาที่คลาสเรียนอะไรสักอย่าง อ๋อ เรากลับมาที่สปาทุกคน
อ้าวพี่ฝนไปกดอะไรอะ
กดโกด้านบนไง
โกด้านบนแล้วมาเอา
เออ มาที่สปาดูเหมือนว่าเขาจะมีแบบเซลล์พิเศษอะไรหรือเปล่า ใช่ไหม เขาจะมีแบบเซลล์อะไรพิเศษหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
สวยดีอ่ะ ชอบอ่ะ พี่เอกไปสวิงสวายข้างนอกกันต่ออีกนิดนึง ยังไม่ยอมให้จบ นิดเดียว นิดเดียว ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง
อันนี้ใครเนี่ย
ลงมาทัวร์ข้างล่าง
คือทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ
ใช่ ทำออกมาแบบไม่ใช่ค่อนข้างพี่เอก คือแบบดีมาก พี่ฝนชอบมาก
หรอ เพียกเฉยๆ
ใช่ พี่ฝนชอบมากเลยอ่ะ ลงไปดูข้างใต้บาดาลกัน
เนปจูนพลาซ่าข้างล่างสุดอะเหรอ
นี่นี่นี่ข้างล่างเลย ข้างล่าง
โห
อุ้ยมีอะไรอ่ะพี่เอก
ลึกมาก
มีอะไรให้เราเก็บก็ไม่รู้อ่ะ มีเหมือนกับ เป็นในเนี้ย
เฮ้ยมีกล่องสมบัติอยู่ตรงนี้ด้วย
เป็นอะไรสักอย่างอะพี่ฝนสามารถเก็บได้ด้วย
พี่เอกเจอกล่องสมบัติ แล้วก็
เก็บของได้ด้วย
ได้อะไรมาไม่รู้อ๋อได้ได้เหรียญมาสี่สิบห้าเหรียญเนี่ย
มีกล่องสมบัติเหรอ ตรงไหนอะ
ข้างบนเมื่อกี้เนี่ย
ไหนยังไม่เห็นมีเลย ข้างบนตรงไหน
ข้างหลังเมื่อตะกี้นี่ไงพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง อยู่ข้างบนเนี่ย ไหนอะกล่องสมบัติยังไม่เห็นเจอเลย
อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ปิดอยู่ Flower Shop ปิดอยู่ขออภัยตอนนี้ปิดปรับปรุง ยังเข้าไม่ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็มีตรงไหนอีกอะพี่ฝน
พี่ฝนกำลังมองดูว่าไอ้รูข้างบนอะมีไว้ทำอะไร
พี่เอกเจอกล่องสมบัติอีกแล้ว โอ้อยู่ตรงนี้กันเต็มเลย
เนี่ย เนี่ยตอนนี้เหมือนฉากที่แบบแอเรียลเขากำลังจะพุ่งขึ้นไปอะ
นี่ตกลงจะออกไปจาก มหาสมุทรใช่ไหม
เนี่ยกำลังจะพุ่งขึ้นไปข้างบน กำลังนึกชื่อเพลง <laughs> กำลังจะ กำลังจะแบบประมวลผลอยู่ว่าเพลงเขาร้องว่าอะไรนะ
น่าจะไม่ใช่ไอ้นี่นะ Let it go
ไม่ใช่อะดิ ทำอลังการมีทุกอย่างอย่างที่ฝันอะไรเนี่ย โอเคแม่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ลงมาแล้วนี่ไง
อ๋อนั่นไงเห็นแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ บาเลีย บาเลียบอนติบอนติกู <laughs> อ่านยังไง
เขายังไม่เปิดให้บริการหรือเปล่าเข้ายังเข้าได้เหรอ
เข้ามาแล้ว โอ้โห
โอ้ยข้างในมีอะไรอ่ะ โอ้อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับ เป็น shop เอาไว้ซื้อของอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมบอก
เออเป็น shop เอาไว้ซื้อของ เป็นแบบพวก
พันเจ็ดโอ้
เป็นพวกเครื่องประดับไงพี่เอก
โหอย่างแรนี่นี่นี่เกาะเกาะเฮ้ย
เออเป็นพวกเครื่องประดับ เป็นมงกุฎอะไรเนี้ย
เกาะ
โอ้แปดร้อย
เกาะรัดรูป เกาะรัดรูป
แปดร้อย เอาราคาแรงมาก
พันห้า
ราคาแรงมากเลยทุกคน
แพงไปไหนเนี่ย
ใช่ ราคาแพงมาก
มีจักรเย็บผ้า <laughs> เย็บเองได้ไหมอ่ะ
ไปข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวไปหาที่นั่งแบบ สวยๆ นี่ที่นั่งตรงนี้ดีกว่า
โอ้พีท
นี่ตรงนี้
พีทมาแล้วนั่นไงพีท แต่งตัวคล้ายๆพี่ฝนเลย
นี่เดี๋ยวพี่ฝนมานั่งตรงนี้คอยแล้วกันนะ
ตรงไหนอ่ะ
นั่งเนี่ยนั่งหาที่นั่งก่อน เปียกอยู่ไหนอะ
ออกมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวมาหาที่นั่งแถวนี้ก่อน
ไหนอ่ะ
ที่นั่งหาที่นั่งตรงนี้ดีกว่าที่เดิม
ที่เดิมคือตรงไหน
ข้างบนเนี่ยมาเร็ว
<laughs> เพียงหาที่เดิมไม่เจออ่ะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่อะตรงเนี้ย เอ๊ะตรงนี้คือตรงนั้นหรือเปล่า มันเหมือนกันไปหมดเลย อ้าวนี่ป่ะใช่ไหมนี่ไงนี่ไง
นี่ไงเจอแล้วนี่ไงเห็นไหมโอเคไปนั่งเร็ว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  นั่งชุบโอเค
อืม
<laughs> นางเงือกเต็มไปหมดเลย โอ้โหแล้วแบบ สวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน
อลังการมาก
โอ้โหแบบอลังการมากๆเลยนางเงือกแบบเยอะมากๆเลย มีหลายคนมาก เอาเป็นว่านี่เพื่อนๆเราหมดเลยใช่ไหม
น่าจะใช่
อืม โอ้เยอะมากสวยมากทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่เข้ามาเล่นร่วมกันนะจ๊ะ
อืม
วันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า สีเหมือนปลากัดพี่เอกเลย
ใช่สวยๆทั้งนั้นเลย